สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันที่ 18 นะฮะ ช่วงเช้า กับงานตรวจสอบหม้อแปลงนะฮะ ไฟทางหลวง บ้านท่าสะอาดครับผม อยู่ในทางสัญจรนะฮะ
ทาง
ทางหลวง
เอฟจี ไป เอจี
แล้วก็ จุดอันตรายก็จะมี
ไม่ลงเขาดีกว่า
ไฟฟ้านะฮะจาก
นี่จะถอดลอกฟาวอ่ะ
หัวดรอปนะฮะแล้วก็
อ่ะปลดอันนั้นลงมาเลย
สายไฟแรงต่ำนะฮะใต้ถังหม้อแปลง นี่ฮะบรรยากาศ ไม่มีลมอบอ้าว นี่ครับผมหลังจากปีนเสาเสร็จนะฮะ ก็มา ตรวจสอบ ค่ากาวนะครับของ ต้นหม้อแปลงครับ ตอนนี้ ไม่มีอุปกรณ์นะฮะก็ใช้แบบแก้หน้างานไปก่อนนะแก้ไขหน้างานไปก่อน ครับ มี3สีนะฮะสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวจะอยู่ตรง โคนเสาเลยครับ